ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เคลื่อนไหวจากที่เมื่อวานนั้นได้โพสต์
อือฮึ อืม อืม
เกี่ยวกับ เอาลูกไปทำคอนเทนต์ทำไมที่ลุงถามน่ะเนาะแล้วก็เคลื่อนไหวอีกเทื่อนึงเพราะว่าที่เราได้เห็นป้ากับลุงได้โพสต์ว่าดราม่ามาโหลดบ่เงิดบ่หยังแม่นบ่ล่ะ
บ้า อ่าฮะ อ่า อือฮึ อืม
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
แต่อีหลีบอกถึงว่าก็ประเด็นนี้นะ หลังจากที่เห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้แคปอันนั้นมาโพสต์ที่ว่าคุณลุงมา
แคปแม่นคุณลุงมาคอมเมนต์
คุณลุงมาคอมเมนต์บอกว่าเอารูปไปคอนเทนต์ทำไม
ทำไม
แล้วที่นี่หลังจากนั้นเขาไปอ่านในคอมเมนต์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในใต้โพสต์นั้น
แม่น
แล้วก็ไปอ่านในสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาตอบแฟนคลับด้วยเฮาหูสึกว่าตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กำลัง
มาตอบแฟนคลับ
จะรวบรวมหลักฐานรวบรวมอะไรเพื่อจะทำอะไรบางอย่างอยู่
รวบรวมหลักฐานเตรียมแล้วว่าซั่นจะทำ
ผมเชื่อว่า จะต้องเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศแน่นอนอาจจะเป็นข่าวใหญ่อีกหนึ่งครั้งเลยนะหนึ่งครั้งคือตุ้มเลยนะ
แม่น ถูก ใช่ ใช่ไม่รู้ว่าจะเปิดเผยอะไรออกมาอีกบาดนี้
อืม นั่นตัว
จะเอาหลักฐานอีหยังออกมาเปิดเผยอีกเฮาก็บ่รู้เพราะว่าเห็นแต่ว่าเตรียมอะไรหลายๆอย่างแล้วก็
อืม อืม
คุยกันกับน้องสาวด้วย
อือฮึ เจอกันว่าสันกำลังรวบรวมหลักฐานที่ชั้นศาลแน่นอน
เจอกัน แม่นเตรียมแล้วแม่น
อุ้ยสาวกู กะเฮาก็บ่อยากให้เรื่องไปถึงขั้นนั้นอีหลีอืม
โอ้ยแม่ตอนแรกเรานึกว่ามันจบไปด้วยดีแล้วก็คือต่างฝ่ายต่างทำงานก็คือต่างฝ่ายก็คือเงียบแล้วไงไม่คิดว่าคนรอบข้างเห็นบ่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราเคยบอกไว้แล้วว่าถ้าไม่มีคนรอบข้างหรือว่าญาติโกโหติกามาวุ่นวายในเรื่องนี้อีกคือสมบัติก็จะยกให้ลูกก็จะไม่ไปยุ่งอะไรเลยที่ซื้อที่หาด้วยกันมาแล้วที่นี่เอาไปเอามาหรือจะ
อืม อืม อืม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  แมน อืม อืม อืมอืมอืม
ทำจริงๆในเรื่องที่ว่าได้พูดไปแล้ว
อืมแบ่ง
แบ่ง
ไปเลย
แมน
ขายไปเลยแบ่งกันไปเลยให้มันเป็นกิจลักษณะ
เพราะว่า เพราะว่าแฟนคลับเหมือนมาคอมเมนต์ไลน์
แล้วบัดที่นี่ เรื่องสมบัติยังบ่เท่าใดเราเป็นห่วงกังวลเรื่องลูกูสิถ้าอย่างนั้นมันจะยังไงอ่ะ
เรื่องล กแมน เรากลัวแบบว่าแบ่งให้แบ่งกันเลี้ยงหรือเปล่าสองคนนี้จะเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
อืม หรือจะแบบว่าแบ่งเวลาไหม
แบ่ง น่าจะเอาคนเล็กไปเพราะคนเล็กยังไม่ไปโรงเรียนอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแต่ก็ต้องรอดูนั่นแหละพี่น้อง
อืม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 อ่ะต้องรอเบิ่ง
แม่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดแต่ว่าเราก็เป็นห่วงความรู้สึกของเด็กน้อยเนาะของเด็กๆเนาะเพราะว่า
อืม อีหลีพี่น้องครับ แต่จริงๆเราว่าตอนจบแรกๆอ่ะมันดีอยู่แล้วนะ
แม่น
จบแบบที่ว่าเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกเป็นแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเนี่ย
เป็นพ่อเป็นแม่เป็นเพื่อน ใช่
เวลาไปมาหาสู่กันได้อะไรเงี้ยถ้าไม่มีใครมาจุดเชื้อไฟใส่เพิ่มนะ
แม่น
มันสิเป็นเรื่องที่แบบ มันตอนนี้มันโอเคอยู่แล้วอ่ะมันเป็นเรื่องที่เงียบลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วอย่างเงี้ย
ฝั่งคุณ ใช่ ฝั่งคุณแม่ออกมาขอโทษออกมายอมทุกอย่างแล้วก็รอคุณพ่อ
อืม อืม อืม
คุณพ่อสามารถกลับมาได้
อืม
ทุกเวลาคุณแม่ก็ให้สัมภาษณ์อยู่ตลอดกับสื่อถึงไม่กลับมาก็ขอให้แบบว่าเป็นพ่อที่ดีของลูกกลับมาดูแลดีเวลา
ถูกต้อง อืม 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 แล้วก็มีเวลาให้ลูกด้วยอะไรนู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่มันบ่เป็นอย่างสันติ
แม่น แม่น บ่แม่นติบ่ะ
ตอนนี้มันดันเหมือนแบบว่าไฟที่มันกำลังจะมอดมันเหมือนมีคนเอาเชื้อไปใส่อีกมันก็เลยปะทุขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอีกอ้าวอหย่างวะอิหยังสิแหมเฮากับเป็นกำลังใจให้เพิ่นอุตส่าห์ว่าอยากจะให้มันจบลงด้วยดีแล้วอนาคตยังมีความหวังอยากจะให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมต่อให้ไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอันนี้เรา happy ตรงนี้แล้ว
แม่น ไปใส่อีกให้มัน ปะทุขึ้นมาใหม่ เออ มันก็เลย แม่น เป็นแม่นเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีต่อกันที่ดีต่อลูกอย่างเงี้ยเราก็
เฮา happy ตรงนี้แล้วอืม อืม
happy แล้ว แล้วทีนี้มาเจอเหตุการณ์อย่างงี้บาดนี้บางคนก็ว่าโอ๊ยเบื่อเรื่องนี้บาดมันบ่จบติบาดนี้
อือฮึ อืม มันบ่จบเด้พี่น้องครับ
แม่น
เฮาก็คือประมาณว่าเป็นสายข่าวเฮ็ดข่าวหมอ่ลำ
แม น
เอาพี่น้องเฮาก็เลยอยากจะหยิบยกมาเว้าสู่พี่น้องฟังเพราะว่ามันเป็นประเด็นเป็นกระแสในสังคมในทุกมื้อนี้
เราก็เห็น ประเด็น ใช่ไม่ใช่แค่เราทำคนอื่นเขาก็ทำทั่วประเทศไทยแม่นมันเป็นข่าวใหญ่เพราะว่าผู้ใหญ่ฟินแลนด์เลาดังแรงเดะเดี๋ยวนี้หั้น
แม่น ข่าวใหญ่ๆก็เฮ็ดถ้าเบิ่งโลด อือฮึ อีหลีถ้าเบิ่งโลดมันสิเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศอีกครั้งหนึ่งแน่นอน
ทั้ง อืม เป็น เป็น
อ่ะรอเบิ่งแล้วกันรอดูการตัดสินใจว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กำลังเฮ็ดอิหยังอยู่ในตอน่นี้จะเผยอะไรออกมาอีก
อืม เฮ็ดหยังแม นเราก็อยาก เราก็อยากรู้ว่าจะทำอะไรต่อไปนี้จะเป็นยังไง
อ่า อืม ตุ่มเลยทีเดียวตุ่มอ่ะ
ตุ้ม แล้วเรามาเปิดโพสต์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เคลื่อนไหวล่าสุดมื้อนี้ค่ะพี่น้อง
ล่าสุดเนาะ อือฮึ
ผ่าน Facebook ส่วนตัวทิติวุฒิวารุณนี่ค่ะ
อืม ว่าจั่งใดล่ะบัดเนี่ย
เพิ่นวาจั่งซี้บ่าวโจ้นาริตะและโตเกียวมียอดวิวสร้างรายได้บน
อา
Facebook และ YouTube
อือฮึ
เคยได้เดือนหนึ่ง 5-6 แสนบาทต่อเดือนนะ
อื
เกิดขึ้นมาหลายปีซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดมาตั้งแต่ลูกข้าพเจ้าเกิดตั้งแต่น้องทั้งสองเกิดมาก็สร้างรายได้ให้คนรอบข้างมหาศาล
ม อืม อืม
คลิปน้องมีรายได้สูง
อืมนี่แม่นบ่เพิ่นโพสต์จั่งซี้เนาะก็หมายความประมาณนั้นล่ะว่าเหมือนจะตอบ
แมน แมน มันจะตอบกลับ
ตอบกลับ drama นิดหนึ่งนั่นแหละในเชิงการทำคอนเทนต์
แมนตอบกลับดราม่า คอนเทนต์
เพิ่นเป็นพ่อเป็นแม่เพิ่นมีสิทธิ์ที่จะถ่ายลูกเพิ่นน่ะลงไปแล้วก็เฮ็ดคอนเทนต์ไปใช่ไหมแล้วก็การหารายได้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ที่นี่มันไม่ได้ได้แค่พ่อกับแม่นะคนรอบข้างก็ยังได้เงินด้วยแล้วจั่งซี้สิมาห้ามให้พ่อเนี่ย
ค่ะ ใช่ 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 คนรอบข้างใช่ ไปคอนเทนต์เฮ็ดหยังอา
บ่ให้ถ่ายได้จั่งใด แม่นบ่ล่ะในเมื่อคนอื่นก็ยังถ่ายคนรอบข้างก็ยังถ่าย
คน แม่นแม่น
ใช่ไหมล่ะ
แล้วแฟนคลับเนี่ยเอ็นดูไงเอ็นดูในความน่ารักของเด็กๆของลูกๆทั้งสองคนบัดนี้พ่อแม่เพิ่นตอนแรกตั้งแต่ตอนแรกพ่อแม่ได้เป็นคนถ่ายบัดนี้คนรือบข้างก็ให้เฮ็ดเบิด
อือฮึ อืม อ ม อืมอือๆๆ
แล้วก็เพิ่นก็บ่เคยเก็บอิหยังนำผู้ใดประมาณนี้แหมแบบว่าอยากให้คนมีรายได้
อืม อืม อือฮึ
เสริมขึ้นมาเออแล้วทีนี้เพิ่นก็เลยว่าเนี่ยเพิ่นก็ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์เพิ่นอีกเดะว่าแต่ละเดือนได้น้อยหรือมากขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ด้วย
ครับ อา แต่ละเดือน อือฮึ
อืม
แม่นอยู่พี่น้องครับ
นี่แหละแฟนคลับก็เลยว่าจริงค่ะพากันถ่ายน้องทุกวัน
อืม อืม
อา
เอาอย่างพ่อกับแม่เพิ่นถ่ายเนี่ยแล้วเงินจะไปไหนก็เอามาเลี้ยงลูกอยู่ดีเข้าใจบ่แม่นบ่ล่ะอืมแล้วทีนี้
อืม ก็เอามาเลี้ยงแม่น ก็เพิ่นก็เก็บให้ลูกเพิ่นนั่นตั่ว
ตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดแรกๆอะพ่อกับแม่เนี่ยเป็นคนมีชื่อเสียงอยู่แล้วพอลูกออกมาพอเพิ่นได้เฮ็ดคอนเทนต์ลงถ่ายลูกลงไปแฟนคลับก็จะติดตามแล้วก็เขาเอิ้นว่า
อืม อืม
ฮักน้องจั่งซี้แหมคือกันอยากจะเห็นน้องเนาะอัปเดตน้องเรื่อยๆอย่างเงี้ยดูความน่ารักของน้องในแต่ละวันก็บ่ได้แปลกเดะว่าพ่อกับแม่เพิ่นจะมาถ่ายคอนเทนต์ถ่ายรูปเนี่ยถ่ายลูกเนี่ยไปลงใน
แม่ น อืม
social เนี่ยแม่นบ่
อืม อืม
อืม
อ้าวเราเห็นแฟนคลับว่า
อือฮึ
เห็นเขาพูดว่ารายจ่ายเด็กสองคนต่อเดือน4-5หมื่น
อืม
ไม่เคยเอาจากพ่อแม่ ออกเองทั้งหมด ฟังเขาพูดยัง คิดว่าจริงหรือ เนี่ย โพสต์นี่ว่า
บ่
4-50,000 เด็กน้อยสองคนหมดเยอะ
อืม
อยู่นะ
อันนี้เขากับบ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ อันนี้เราก็ไม่รู้กับเพิ่น
อันนี้เราก็ไม่รู้ แต่ทางแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็มาตอบ
อืม ครับ
คอมเมนต์ในเรื่องการทำคลิปเนาะใช่จ้ะคนทำคลิปจะรู้
อืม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 
ยอดวิวคนดูหลักแสนได้เงินต่อคลิปไม่น้อยรวมๆในแต่ละเดือนเกินแสน
อืม
เป็นเรื่องปกติของคลิปนาริตะโตเกียว
อืม
ถึงได้มีแค่คนลุมถ่ายไปลงถึงได้มีแต่คนลุมถ่ายไปลง ทั้งญาติจริงญาติปลอมแต่มากีดกันพ่อกับลูกเขาไม่ให้เจอ ไม่ให้ทำคอนเทนต์ คนมีสามัญสำนึกควรคิดไว้
อืม
ว่าอะไรควรไม่ควร
อืม
สุดยอดจ้าค่าเลี้ยงหลานจริงจ้าเห็นมาตั้งแต่น้องนาริตะเกิดจนมาน้องโตเกียวเกิดมาคนรอบข้างมีรายได้กันทุกคน
อืม อืม อือฮึ
หวงหลานไว้ทำคอนเทนต์
นี่เขา อืม
เองลุงก็ไม่น่าเผยความจริงให้โลกรู้ก็ได้นะ
อือฮึ อ่ะคอมเมนต์นี้บอกว่าน้องนาริตะกับโตเกียวมีคนติดตามก็เพราะเป็นลูกของผู้ใหญ่บ้านกับแพรวพราวเป็นคนมีชื่อเสียงและบวกกับความที่น้องๆน่ารักแฟนคลับ
อืม อืม อืม
พ่อกับแม่ก็ไปติดตามคนที่เลี้ยงดู คนที่เขาเลี้ยงคนที่เลี้ยงลูกเขา
อืม
อืม ควร
อืม
สำนึกไว้ว่าคุณเอาลูกของผู้ใหญ่บ้านมาทำคลิปหาเงินคือกัน
แต่ที่จริงแล้วถ้าพ่อแม่น่ะแจ้งสิทธิ์คือไม่ให้หากินกับเด็กเหมือนการคุ้มครองเหมือน
อืม อืม อืม
แฟนคลับคนนี้บอกว่าพ่อแม่มีสิทธิ์ในการคุ้มครองบุตรห้ามไม่ให้ใครใช้น้องทำมาหากิน
อืม
อย่างบางครอบครัวเขาซีเรียสเรื่องสิทธิ์ของเด็กมาก
อืม
ไม่ใช่จะกินจะนอนจะทำอะไรก็ถ่ายลงโซเชียลทำคอนเทนต์หมดแบบนี้ต้องใช้คำสั่งศาลคุ้มครองตัวเด็กด้วยหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะจัดการเรื่องนี้นำบ่
อืม อืม บ่รู้คือกันเฮาเดาบ่ออกเลย
เฮาก็บ่ฮู้เฮาเดาบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะ
ตอนนี้เดาใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ออกเลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นคิดอีหยังอยู่ก็รอฟังข่าวใหญ่ระดับประเทศละกันพี่น้องรอฟังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาพูดอีกทีหนึ่ง
เอาเป็นว่าแม่น เอา แม่นรอฟังข่าว แม่น ใช
ในวันที่มัน
่ เพิ่นประกาศมันพร้อม
พร้อม อืม
เอกสารพร้อมเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าเฮาสองคนก็รอฟังข่าวคือกันค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิมาอัปเดตข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะเฮาสองคนก็สำหรับมื้อนี้ก็ไปละค่ะพี่น้อง
ครับ อือฮึ ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ